<coughs> ลงอุดรธานีนี่ ถ้าตีกันแล้วครับ อยู่โรงเรียนสังกลอุดรธานีเออ บักซัก มันใส่ซื้อหยังก่อนนะ ทั้งบักเขียวทั้งบักแดงทั้งบักเอียงเนี่ย เออ ตีกับบักแป๊บักฮาแป๊ว่าแล้ว ประกันฟึดกันล่องแล้ว ฟึดกันล่องแล้ว บัดที่นี่ มันเป็นอีหยังบ่รู้หรอกเข้าใจไหมเหตุการณ์ไล่นี่เนี่ยท่าตีกัน อยู่โรงเรียนสร้างคนอุดรธานี ที่แรกใส่กับบักใส่กับบักนี่ก่อนอยู่ในห้อง ไม่ต้องเบอร์นาหรอกเข้าใจไหม ไปตีกันนะ เข้าใจไหม เอาเอาเอาคู่บักนี่ก่อนนะ ลูกทหารเนี่ยลูกทหารเนี่ย เออ จับข้อเสือกูมึงมานั่งทีกูเป็นหยัง เออละเบิ่งเอาเลยอยู่ในอยู่ในวิชาภาษาอังกฤษนะ วิชา วิชาภาษาอังกฤษนะเออละเบิ่งเอาเลย